สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ที่สวนจตุจักรค่ะ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งถนนพหลโยธินนะคะ ข้างหน้าเป็น บี ที เอส จตุจักรค่ะเพื่อนๆ ก็ถ้ามาก็มามาทางรถเมล์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็ได้ เดี๋ยวลิศจะพาเดินเข้าไปในสวนนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลย ตรงทางเดินที่จะไปเนี่ยมีของขายนะคะ ตลอดทางนะ วันนี้ที่ลิศมาเดินก็คือวันเสาร์นะคะ ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะคะ แดดร่มลมตก แล้วก็วันนี้ อากาศเมื่อเช้าฝนตกค่ะที่นี่กรุงเทพนะคะ เลี้ยวขวานะคะ ตรงไปก็ได้ค่ะ ตรงไปไปเข้าทางด้านหน้าอีกทางหนึ่งก็ได้ เข้าได้หลายทางนะคะ สวนจตุจักรนะ เดี๋ยวลิศจะเข้าทางด้านข้างค่ะ ก็เดินดูของกันได้ยาวๆนะคะ มีหลายโครงการมาก ทางนี้ก็เข้าได้นะ คนเยอะอะเพื่อนๆ ตรงข้างๆสวนนะคะ จะเป็นร้านอาหารค่ะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนมาแล้วจะหาจุดนั่งทานนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขนมจีนนะคะ ข้าวตามสั่ง ตำแหลก เจ๊แขกตำแหลก มีรถตู้ไปจตุจักรรังสิตค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกนะคะ ข้างในเป็นสวนนะคะ มีสนามเด็กเล่นนะคะเพื่อนๆ สวนเนี่ยเขาจะทะลุไป อ่า สวนรถไฟได้นะคะ สวน สวนรถไฟก็จะเป็นสวนใหญ่ๆนะคะ ไปขี่จักรยาน ไปปั่นจักรยานเล่นกันได้ อยู่ ทางด้านหลังค่ะ ไปทะลุกันได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าทางประตูนี้ รองเท้า สามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นมือสองนะคะ ลิศเข้ามาทางโครงการแปดค่ะเพื่อนๆ ตึกที่เห็นก็คือมิกนะคะ มิก Walking Street ค่ะ ถ้วยชามนะคะ แล้วก็พวกเครื่องสาน ไม่รู้ว่ามาถูกทางไหมนะคะ ลิศมีจุดหมายในใจเหมือนกันนะคะ เวลามาเดินเนี่ย ไม่งั้นจะจะเดินมั่วไปหมดเลย ไปไม่ถูก วันนี้ลิศอยากมาดูครกอะเพื่อนๆ อยากได้ครกไม้ค่ะ แล้วก็ไปเสิร์ชหาในเน็ต ที่สวนจตุจักรเนี่ยมีหลายร้านเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะคะ เดาเอาคร่าวๆว่าน่าจะมาทางนี้ คนเดินนะคะ มีคนเดินอยู่ เดินกำลังดีค่ะ สบายๆอ่ะ ลิศเจอแล้วแต่ว่าไม่ใช่นะ เป็นพวกกระถาง พวกชาม เสื้อผ้านะคะ จริงๆลิศเจอสวยๆในในแอป Shopee ค่ะเพื่อนๆ แต่ทีเนี้ยลิศอยากเห็นของถือโอกาสมาเดินเล่นด้วย ถ้าไม่เจอยังไงก็คงต้องสั่งในแอป พรมค่ะเพื่อนๆ สองร้อยเจ็ดสิบ
มากมายยังรู้สึก เหมือนพลังโลกที่เจอกัน สุขอย่าง
น้องเสียงเพราะมากเลย
ฝันสวย วันเธอ ช่วยจับมือฉัน แล้วมองตาฉันในน้ำโอบกอดกันเหมือน
มีรถด้วยค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยากใช้บริการก็ได้นะคะ ก็จะวนรอบสวน ฟรีค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีอ่าโรคระบาดนี้ ชีวิตมันคงปกติมีความสุขดีนะ แต่ยังว่าล่ะเพื่อนๆถ้าเราไม่มีเหตุการณ์อะไรเราก็ไม่ไม่รู้ไม่รู้ถึงความสุขที่เราเคยมีเนาะ เหมือนข้างนี้จะมีเครื่องสานเยอะกว่า ลิฟต้องเดินไปทางโซนงานไม้อะค่ะเพื่อนๆก็ไม่รู้ตรงไหน ร้านนี้เป็นร้านหวาย ร้อยเดียว เหมือนจะเป็นเสื้อใหม่อ่ะเพื่อนๆขายร้อยเดียว อันนี้เป็นพวกน้ำหอมนะคะอโรมา หอมเชียว นี่ร้อยห้าสิบค่ะเป็นกางเกงขาจ้ำนะคะผ้านุ่มๆ
Mitte wieder besser gerade anscheinend.
เฮงเฮงเฮงเปิดบินนะคะ เปิดบินคนแรกก็จะมีคนซื้อต่อๆไปเรื่อยๆ เริ่มช้า เมื่อก่อนจะเดินพวกโซนแบบว่าเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะคะตามวัยค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาเดินโซนเครื่องไม้ของใช้ในบ้านแทน มีครกอยู่นะ ไม่มีให้เลือก <laughs> มี มีอยู่อันเดียว ลิศเป็นคนเรื่องมากเหมือนกันนะคะ เวลาซื้อของอ่ะ นอกจากของกินที่ลิศจะแบบว่าเหมือนโดนมนต์สะกดซื้อง่าย มีของกินกับหนังสือค่ะที่ลิศซื้อง่ายซื้อไว แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะลิศก็จะหาข้อมูล <laughs> เสิร์ชหามันอยู่นั่นน่ะ เทียบราคาด้วย แล้วก็คุณภาพค่ะเพื่อนๆ คุณภาพนี่ต้องอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ ถึงยังไม่อยากสั่งในอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าไม่เห็นของ เมื่อกี้ลองจับดู เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเสี้ยนหรืออะไรเงี้ย ครกไม้ถ้ามีเสี้ยนอะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากได้ไงคะ ลิศไปเดินใกล้บ้านเขามีขายนะเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่ทันจะใช้เลยก็เก่าแล้วอะ ก็คือราขึ้นแล้ว ก็เลยแบบซื้อไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ถึงจะใกล้บ้านก็เถอะ ดูบรรยากาศฝั่งนู้นบ้างนะคะ วัยรุ่นก็ได้ใช้ชีวิตตามปกตินะ สงสารเด็กๆนะคะ เพิ่งจบใหม่มา จะเรียนก็ไม่ค่อยจะได้เรียน นี่เป็นพวกดอกไม้นะคะ ดอกไม้พลาสติก จานชามกาไก่ค่ะ นี่ลิศวนข้างนอกนะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างใน ลิศว่าข้างนอกมันโปร่งดีอะค่ะ พวงมาลัย พวกพุ่ม พวกอะไรพวกนี้นะคะ แจกันอะไรแบบนี้ รองเท้า ฝั่งนู้นเป็นร้านปลาหมึกทอดค่ะ ป้าเอกไข่ปลาหมึกทอด ปลาไข่นะคะ ลูกชิ้น เรียกฝั่งนู้นนิดนึงนะคะ ดูของกินกัน มีไอศครีมมะพร้าวค่ะ แตงโมปั่นนมสดนะคะ เกี๊ยวทอด ไข่นกกระทา โอ้ไก่นะคะ ไก่แซ่บเพื่อนๆ มีซอสเกาหลีด้วย ตรงนี้เป็นโซนอาหารนะคะ น้ำปั่นสตรอเบอรี่มี นี่นั่งทานได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ คุณแม่สำเภา เฟรนช์ฟรายนักเก็ต ไข่ปลาหมึกทอด มหาชัย หมึกสดย่างนะคะ อ่า มะม่วงเบาจากใต้
เคบับไหมครับเคบับไหมจ้าเคบับจ้า
มีกุยช่ายนะคะ อุ้ยลืมดูครกเลย มองแต่ของกิน ร้านเจ๊แป๊ก ฝั่งนู้นเป็นชามกระเบื้องค่ะ แล้วก็มี เอ่อ พวกถ้วยชามเบญจรงค์นะคะ แจกันดินเผา ทองประเสริฐนะคะ ร้านใหญ่ ดูของกินต่อ ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด นี่บรรยากาศแบบนี้เหมือนงานวัดเหมือนกันนะ กรุงเทพไม่ต่างกับต่างจังหวัดนะคะ จริงๆ อันนี้ไข่ปลาหมึกทอดนะคะ ไม่ผสมแป้ง ร้านเสียงดังเจ๊แหววเฮียแป๊ะ ต้มยำกุ้งผัดไทย มีมะพร้าวน้ำหอม กาแฟโบราณนะคะ King of the Food นะคะ ร้านนี้ลิศเห็นหลายตลาดอยู่นะ แล้วก็เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ แจกันพวกกระเบื้องถ้วยชามอะไรพวกนี้ตรงทางที่ได้เดินมามีหลายร้านอยู่นะคะ รถฟรีก็มีวิ่งเรื่อยๆ อันนั้นเป็นตึกบางซื่อจังจังชั่นค่ะ ไม่เคยเข้าไปนะคะลิศมาอ่าช่วงนั้นพวกตึกอะไรพวกเนี้ยที่มาเดินเล่นบ่อยๆอ่ะตึกอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยขึ้นเลย ถนนกำแพงเพชรสองนะคะตรงนั้น ลิศพูดถูกไหมเห็นรถเมล์วิ่งผ่าน ก็เดินวนไปค่ะเป็นวงกลมๆนะคะ มีชามกระเบื้องสีขาวๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อนๆ ย้อนกลับดีกว่าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว ตึกแดงเนี่ยวนออกไปก็จะจะเป็นร้านร้านเสื้อผ้าอะไรนะคะแล้วก็ออกไปทางด้านหน้าสวน ไปทางด้าน เจ เจ มอ กันดีกว่านะคะ เพื่อนๆลิศ ลิศว่าลิศจะมาถูกทางแล้วเมื่อกี้เพื่อนๆลิศเปิดไอ้นี่ค่ะ เปิด Google Map ดูนะเมื่อกี้ มาทางนี้ค่ะโซนดีค่ะโซนดี เดี๋ยวจะพาไปนะคะ อยู่ตรงเอ่อหลังมิกจตุจักร โซนดี ตรงนี้เป็นโซนที่ขาย ขายพวกกรงนะคะแล้วก็พวกสัตว์อะ โซนสัตว์เลี้ยง กระต่าย กระต่ายตัวใหญ่ๆ
อันนี้อะไรเฮีย ครับอันเป็นเพชร
เป็นพวกกรงพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาจากถนนกำแพงเพชรก็ได้ค่ะแต่ถ้าลิจะบอกเพื่อนๆทำไมนะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อโค้ก
โครงไก่ล้วนๆไป อ้าวแล้วแล้วแล้วนิดเดียว
อยู่ทางนี้ ต้องออกทางนี้ก็ กำแพงเพชรแล้วค่ะเพื่อนๆ ทางนี้ก็จะไปอ่า เจ เจ มอ ค่ะ คือถ้าลิศไม่เปิด Google Map ดูนะคะ จะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ลิศเอ่อหาหาไว้แล้วแหละ ถ้าไม่เปิดดูลิศก็จะเดินวนๆไปๆมาๆอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยค่ะ ไม่เจอสักที อันนี้ร้านเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่รวมกับพวกกรงเลยอ่ะเพื่อนๆ ไม่ได้อยู่ในโซนแบบว่าที่ขายงานไม้ด้วย ชื่อ White Wood Shop นะคะ เห็นเขามีเพจอยู่อ่ะ มีครกสวย ไม่รู้ว่าที่หน้าร้านมีไหม
ครับผมเท่ากันครับ
หนังกระติก อันนี้อะไรไม่รู้
เดี๋ยวสองอันนี้คิดยี่สิบบาทครับ
น้องคะมีครกไม้ไหมคะ ครกไม้
เออมีครับแต่มันจะเหลือไม่เยอะครับ จะเป็นตัวเนี้ยครับเหลือไม่เยอะ
ตัวใหญ่มีไหม
ตัวใหญ่ไม่มีมีแต่เป็นแบบเลเซอร์อะครับ
ยางพาราเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้เขาเรียก
แต่มันเป็นเลเซอร์ไว้
เลเซอร์คือ
มันจะเป็นลายพวกเนี้ยครับ
อ๋อเป็นลายคิตตี้ด้วย
ครับผม
อย่างหนักเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับไม้ยาง
แล้วถ้าไม้ฉ่ำฉาเขาจะเบากว่านี้ไหมคะ
จะ เท่ากันครับไม้มนไม้เท่ากันเลยครับ
ราคา มวลไม้เท่ากัน แบบไหนเขาจะทนกว่ากันนะคะน้อง
เท่ากันเลยครับ
ความทนเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเขาเลเซอร์ไว้อะ
ก็เลยแต่ตอนนี้ไม้พวกครกมันขาดช่วงนี้
มีมีสั่งในพวก
ครกใหญ่
Shopee ได้ไหมร้านน้องอะ
ฮะ
ร้านน้องสั่งในพวก Shopee อะไรได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับแต่ตอนนี้ของของขาดใช่ครับ
แต่ว่าก็ไม่มีเหมือนกันเพราะว่าพี่ search หาในในในอินเทอร์เน็ตแหละแล้วพี่เจอร้านน้องก็เลยเดินมาดูนึกว่าแบบหน้าร้านจะมีอะไรเงี้ยอยากได้เป็นไม้สีดำๆสวยนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้ของขาดสต็อกครับใช่ครับ
ของขาดใช่ไหม สวยค่ะเป็นเพื่อนร้านนี้
ครับเนี่ยครับ
ถ้าใครชอบนะคะเดินตามมาได้นะคะอยู่โซนดีค่ะเป็นงานไม้เป็นครกเล็กใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อถ้าสีอย่างเงี้ยสวยเลยอ่ะ
ใช
ของขาดนะคะขนาดใหญ่ไม่มีเนาะอันนี้ก็เป็นไม้ยางเหมือนกันเหรอคะสีสี
่ไหม อันนี้จะเป็นไม้ฉำฉาครับตัวเนี้ย
อ๋อฉำฉาขอพี่จับนิดนึง
ตัวนี้จะเป็น
แต่ไม้ยางเขาดูเนียนเนาะ
เนี่ยครับไม้ฉำฉา
นี่ไม้ฉำฉาค่ะสวยนะสีสวย
นะครับฉำฉาจะเป็นไซส์หกนิ้วครับตอนนี้แต่มันของมันมีไม่เยอะตอนนี้
มีอยู่หกนิ้ว ไม้ฉำฉาสีเขาสวยอะ ของไม่มีขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
ก็เป็นพวกงานไม้หมดเลยพวกพวกนี้ มีแอปมีมีแอป Shopee นะคะ
มีน้ำบัตร
แล้วก็พวกเพจพวกอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ขอพี่ดูนามบัตรนิดนึง
ได้ครับ เนี่ยครับ
ชื่อร้าน White Wood Shop ค่ะ เป็นพวกจานชามยางไม้ยางพารานะคะเพื่อนๆ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ ห้า หก สาม หก แปด นะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ขอบคุณนะคะ มาทาง เจ เจ มอ จะเข้าง่ายกว่านะคะ ร้านเขาอยู่ตรงนี้เลย จำได้ว่างานไม้นะคะ เมื่อก่อนตรงเนี้ยจะมีหลายร้านมากเลยอะ นี่เดี๋ยวลิศให้เพื่อนๆดูร้านนี้นะคะ เป็นพวกงานประติมากรรมค่ะ สวย ออกมาก็ เจ เจ นะคะ เจ เจ Outlet <laughs> เป็นตึกแดงค่ะ เส้น ถนนกำแพงเพชร ตรงไปก็จะไปอตกนะคะ เนี่ยเริ่มรู้ทางแล้ว ต้องพยายามออกมาทางเส้นหลักก่อนนะ ไม่งั้นจะจะงงนะคะ ถ้าเดินวนๆอยู่อย่างนั้นบางทีเราจะจะวนอยู่อยู่ข้างในอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนอะ เดินไปเดินมาบางทีอยู่ที่เดิม ใหญ่มากค่ะ กว้างมากนะคะสวนจตุจักรเนี่ย จุดพวกนี้ก็เข้าเข้าไปในสวนจตุจักรได้หมดนะ แต่ถ้าเนี่ยเพื่อนๆเป็นข้างในแบบ ข้างในเป็นโซนแบบเนี้ย ถ้าไม่ใช่บริเวณรอบนอกอ่ะ ร้านเขาจะไม่ค่อยมีแล้วนะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ที่แบบว่ามันมีทุกซอกทุกซอยเนี่ยแบบ ที่ว่างห้องว่างอะไรเนี่ยจะหายากมาก ตอนนี้ถ้าเดินด้านในๆนี่แบบร้านมันจะเงียบๆอ่ะ ฝั่งตรงข้ามมีของขายอ่ะ เอาละค่ะ ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า วันนี้นะคะ ก็บรรยากาศคร่าวๆนะคะ ที่ลิศมาซื้อครกแล้วพาเพื่อนๆมาเดินเล่นสวนจตุจักรกัน ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีโอกาสว่างๆนะคะ ก็มาเที่ยวกันค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงหน้าฝนนะ